ต่อกันที่ลูกยิงของศูนย์หน้าทัพยักษ์แสดอีกหนึ่งรายครับนั่นก็คือโตโร่ณัฐภัทรสมศรีนั่นเองครับซึ่งเขาเคยคว้าตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลดิวิชั่น 2 โซนภาคอีสานมาแล้วเมื่อครั้งค้าแข่งกับทีมเลยซิตี้ สำหรับฤดูกาลนี้ครับเขามาเป็นหนึ่งในขุนพลยักษ์แสดในช่วงเลกที่ 2 และก็ทำประตูได้ทันทีครับเมื่อลงสนามเป็นครั้งแรกในเกมที่อุดรธานี FC บุกไปเยือนกาฬสินธุ์ FC เกมนี้เขายิงไป 2 ประตูช่วยให้อุดรธานี FC บุกมาเอาชนะกาฬสินธุ์ FC ถึงถิ่น 4-1 ครับ ต่อกันที่เกมระหว่างสกลนครเมืองไทย FC เปิดบ้านพบกับอุดรธานี FC เกมนี้เขายิงไป 1 ประตูครับและเป็นประตูแรกให้อุดรธานี FC ขึ้นนำก่อนที่จะถล่มเอาชนะสกลนครเมืองไทย FC ไป 6-2 เกมดาร์บี้แมตช์อีก1เกมครับเมื่ออุดรธานี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของหนองคาย FT เกมนี้เขาเป็นคนยิงประตูแรกให้อุดรธานี FC ขึ้นนำไปก่อน1-0 ก่อนที่จะยิงลูกที่จุดโทษเป็นประตูที่ 2 ตามมาจากนั้นในครึ่งหลังเขาก็ยิงไปอีก1ประตูรวมไปถึงประตูปิดท้ายของเกมครับรวมไปแล้วยิงไปทั้งหมด4ประตูด้วยกันช่วยให้ทีมเปิดบ้านถล่มชนะหนองคาย FT ไป8-2 ครับ อีกเกมที่ได้ลุ้นกันอย่างสนุกไม่แพ้คู่อื่นครับเมื่ออุดรธานี FC บุกไปเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ดเกมนี้ทีมเยือนถูกนำไปก่อน1-0 แต่ก็ได้ณัฐภัทรสมศรีที่ช่วยยิงตีเสมอให้อุดรธานี FC เป็น1-1 บุกมาแบ่งแต้มกับศรีสะเกษยูไนเต็ดไปได้ครับ มาถึงเกมสุดท้ายในฤดูกาล 2015 ระหว่างเลยซิตี้ RIFC เปิดบ้านรับการมาเยือนของอุดรธานี FC เกมนี้เป็นการชิงตั๋วใบสุดท้ายครับสู่รอบเพลย์ออฟและเขาก็ไม่ทำให้กองเชียร์ยักษ์แสดผิดหวังครับเมื่อเขายิงประตูให้ทีมเยือนขึ้นนำถึง 2 ครั้งด้วยกันและช่วยให้อุดรธานี FC บุกมาเสมอเลยซิตี้ RIFC ไปอย่างสนุกครับ2-2 รวมแล้วณัฐภัทรสมศรียิงไปทั้งหมด 10 ประตูครับช่วยให้ทีมอุดรธานีผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟและตอนนี้ทีมอุดรธานี FC สามารถเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกเป็นทีมที่ 12 มาได้สำเร็จครับยังไงก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจและเชียร์กันต่อไปกับทีมยักษ์แสดอุดรธานี FC กันนะครับ